ฮัลโหลสวัสดีครับไปสู่รายการ MN Thailand ครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเรามาขอบคุณนะครับ 8,000 Subscriber นะครับหรือ 8K นะครับใน Channel MN Thailand นะครับหรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาแล้วนะเป็น MagnumTH นะครับคือชื่อตัวละครผมนี่แหละนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ 850,000 850,000 แล้วนะครับ 850,000 แล้วเหรอ 850,000 แล้วนะครับ 850,725 วิวในวันที่ 31 นะครับก็คือก่อนเดือนตุลา นะครับเดือนนี้นะครับช่วงปิดเทอมนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่มียอดวิวให้ผมมากถึง 100,000 100,000 เท่าไหร่ 117,269 วิวใน 1 เดือนนะครับ ตามจริงมันก็ 850,000 แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 8,179 Subscriber แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับกับที่ทำให้เด็กเล่นเกมคนหนึ่งนะครับเล่นเกม นั่งบ่นไปพากไปให้ทุกท่านได้รับฟังเรื่องไร้สาระของผมไปแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอทุกอย่าง นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทำให้ผม มาถึงจุดๆนี้ได้นะครับกับ 800,000 กว่าวิว นะครับ 800,000 กว่าวิวไม่ใช่น้อยๆนะกว่าจะทำขึ้นมาได้นะครับกับคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ600 กว่าคลิปวิดีโอนะครับที่อัปโหลดลงเข้าสู่ช่อง Channel ผมนะครับ แต่ละคลิปนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับกับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นะครับที่สามารถทำให้ผมมีคนรู้จักได้มากมายนะครับทั้ง Caster Day ทั้ง USC นะครับทั้ง Minecraft Survival Project นะครับและ Hardcore Project แต่ละคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องผมนะขอบคุณมากนะครับที่คุณยังติดตามมาถึงปัจจุบันนี้นะครับกับพวกที่ sub แรกๆ sub ต้นๆนะครับพวก10 Subscriber แรกเนี่ย ยินดีนะครับที่คุณยังติดตามถึงปัจจุบันนี้นะครับ แม้ว่าไปงาน TGS ก็มีคนรู้จักแค่ ราวๆ100 กว่าคนมีคนกล้าเข้ามาขอลายเซ็นแค่20 กว่า ไม่ถึง20 คน มีคนหมายถึงว่าถ้า100 กว่าคนนั้นคือคนทัก นะครับขอถ่ายรูปด้วยก็ไม่ถึง10 คน ขอลายเซ็นไม่ถึง20 คน นะครับมาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้ <laughs> มาถึงจุดๆนี้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับกับงาน TGS 2016 นะครับผมจะทำให้ถึง 30,000 Subscriber ให้ได้นะครับด้วยตัวผมเอง นะครับทำยังไงทุกวิถีทางนะครับ ในระยะเวลา ไม่ถึง 12 เดือนนะครับ จะเริ่มก้าวสู่ปี 2016 แล้วนะครับหรือพุทธศักราช 2559 นะครับ ก็ channel ของผมนะครับจะเดินทางเข้าสู่ปีที่3นะครับในวันที่นะครับโดยประมาณก็พฤศจิ ก็เดือนที่11นะครับในวันที่18มั้ง นะครับจะเข้าสู่ปีที่3แล้วนะครับกับ 8,000 Subscriber นะครับ 8,000 Subscriber จะก้าวสู่ 10,000 Subscriber ก่อนสิ้นปีนี้หรือเปล่ายังไม่ทราบ นะว่าเดือนหนึ่งผมทำ Subscriber ได้ราวๆ700 คน นะครับ ตีว่าเดือนนี้ช่วงปิดเทอมนี้ทำได้ไปมากถึง800 คน นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตาม กับการที่ว่าเดือนนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะลงคลิปวิดีโอให้ถึง30คลิปแต่ก็ทำไม่ถึง นะครับด้วยติด หลายประการอย่างเช่นหูฟังเสีย นะครับไม่ได้แถนะครับตอนนี้หูฟังเสียส่งเคลมประกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้ทางด้านนี่ใบเคลมประกันอยู่นี่ประสบไลท์ออกกัน นี่ ใบเคลมประกันนะครับ นี่คือใบเคลมประกันนะครับ เคลมประกันหูฟังนะครับเราเลยตอนนี้เราเล่นเกมอะไรไม่ได้มากนะครับเท่าที่อัพวิดีโอไปล่าสุดก็มีแต่คนบ่นว่าเสียงเมาส์แม่งดังกว่าเสียงคลิปวิดีโอนะครับก็เพราะว่าผมต้องใช้โทรศัพท์ ในการอัดเสียงแยกแล้วนะครับตอนนี้แล้วเราก็ต้องซิงค์เสียงให้เข้ากับในเกมที่ผมอัดอีกนะครับก็ทำให้บางทีอาจจะแบบเสียง ลมพัดเข้ามาว่าตัวโทรศัพท์เนี่ยมันอัดรับทุกเสียงมันไม่ได้รับแค่เสียงปากของผมผมไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้นี่คือเสียงจากโทรศัพท์ใช้ตัวโปรแกรมวู้ใหม่ ลิงก์เข้าคอมพิวเตอร์ นะครับ ก็ทำให้มันยากขึ้นแต่ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจากวู้ไมค์เนี่ยถ้าผมเป็นการติดต่อสื่อสารเนี่ยผมจะใช้วู้ไมค์นะครับแต่ถ้าผมอัดคลิปแยกเนี่ยผมจะใช้ตัวบันทึกเสียงในโทรศัพท์มือถือนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับทำให้เสียงมันดูดีและนิ่งมากขึ้น นะครับทำให้เสียงมันไม่ซ่าเหมือนตอนที่ผมอัดคลิปวู้ไมค์นะครับตอนนี้ก็ใช้ตัวบันทึกเสียงของตัว ASUS นะครับตั้งค่า bitrate สูงสุดนะครับเท่าที่จะสามารถทำได้ทำให้เสียงออกมาดีที่สุดนะครับในกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทำจริงแค่ทำคลิปขอบคุณ 8,000 Subscriber ก็มากแล้วเนาะ3 ปี จะ3 ปีแล้วนะกับ channel นี้นะครับจะก้าวสู่ปีที่4แล้ว ไม่ดิจะก้าวสู่ปีที่3แล้วนะครับนี่ยังอยู่ในช่วง2 ปีนะครับ2 ปีกับ channel กับกาก channel หนึ่งนะครับที่เด็กคนนี้ นั่งบ่นให้ทุกท่านได้รับชมนะครับจริงๆจริงๆเลยนะครับบ่นทุกอย่างนะครับแม้แต่เรื่องชีวิตประจำวันยังบ่นให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรออกมาได้มากมายมหาศาลให้ถึงขนาดนี้นะ600กว่าคลิปวิดีโอนะครับที่อัพลงไป นะครับกับ 800,000 กว่าวิว ไม่ใช่น้อยๆนะ 1 เดือนทำได้ 100,000 วงเล็บช่วงปิดเทอมนะครับ ช่วงปิดเทอม ทำได้เรตติ้งก็อยู่ 100,000 วิวขึ้นตลอดนะครับ แต่ช่วงเปิดเทอมขึ้นมานี่ก็ อาจจะอัพคลิปเยอะขึ้น ตั้งเป้าหมายว่า 10,000 Subscriber ก่อนสิ้นปีนี้ ถูกไหม ตั้งแต่ก่อนงาน TGS จบเฮ้ยตั้งแต่ก่อนงาน TGS เริ่ม ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะได้ 10,000 จะต้องถึง 10,000 sub ก่อนสิ้นปีนี้ ถูกไหมครับ ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้เลย ตั้งแต่ตอนจบงาน TGS ว่า TGS 2016 ต้องทำให้ได้มากกว่า 30,000 Subscriber ให้ได้ นะครับ ตอนนี้เสียงลมพัดแรงมากเลยนะครับ จากด้านนอกบ้านนะครับ ว่าหน้าต่างก็ติดอยู่นะครับ หน้าต่างติดมากเลย นะครับ จะไปทำหน้าประตูก็ต้องมานั่งเคลียร์ของอีก นะครับ นี่ก็ green screen แต่เราไม่สามารถลบ green screen ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าแสงเห็นไหมเห็นเงาไหมเนี่ยเห็นเงาสีดำๆไหมครับ มันจะลบไม่ได้นะจะลบไม่เนียนนะ ผมเลยไม่ลบดีกว่า ผมเลยเอาคลิปดิบๆเนี่ย แค่ตัดช่วงที่ผม อะไรอะ dead air ไป นะครับก็คือช่วงที่เงียบ อย่างเช่นเสียงที่แบบเนี้ย น่าเบื่อมากนะครับ น่าเบื่อจริงๆมาตั้งหน่อยโอเคปะ ตอนนี้นะฝนใกล้ตกแล้วนะครับ ไม่รู้ทำคลิปออกมาอะไรนานขนาดนี้เนาะแต่ทำเพื่อขอบคุณ 8,000 Subscriber นะครับ แล้วก็ก่อนสิ้นเดือนตุลาคม นี้นะครับ ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะครับ กับงาน TGS 2016 นะครับทำให้ได้มากกว่า 30,000 Subscriber ให้ได้นะครับ กับ Channel กากาก Channel 1 Channel นี้นะครับ จะลงแต่ Minecraft นี่แหละ เพราะว่า Channel ผมเนี่ยมันเน้น Minecraft ถูกป่ะ ผมลงคลิปอื่นมาปุ๊บ แทบจะไม่มีคนดูครับ เช่นผมลง Unturned ลง Left 4 Dead ลงเกมอะไรต่างๆนานา ไม่ค่อยมีคนดูครับ แต่ลง Minecraft ไปคลิปเดียว ถ้าเทียบกับ Left 4 Dead แล้ว Minecraft ได้ยอดวิวเยอะกว่า Left 4 Dead 10 part รวมกัน นะครับ กับโปรเจกต์ Left 4 Dead ที่จบไปตั้งแต่เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ Left 4 Dead จบซีซั่นไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด 10 กว่า part นะครับ รวมกันยอดวิวนะครับ รวมกัน 10 part เพิ่งทำได้เท่ากับ Minecraft part เดียวในอัพในเวลาแค่ 1 วัน นะครับ ถ้าเทียบกับ Minecraft Series Minecraft อะไร Survival Series นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วไม่มีคลิปไหนเทียบติดกับ Minecraft Survival Series นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ทำได้ยอดวิวสูงสุดนะครับ กับ Channel ของผมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ Minecraft Project Series 1.9 จะกำลังจะออกมาตอน <laughs> ผมต้องตัด green screen ไว้ตอนนี้ลมจากข้างนอกบ้านมันพัดรุนแรงมากเลยนะครับ อาจจะมีเสียงเข้าตัวโทรศัพท์ ปึ๊บเราดันมาหน่อย นะครับ เสียงอาจจะเข้าตัวโทรศัพท์เยอะมากไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าข้างนอกเริ่มฝนใกล้ตกแล้ว นะครับ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรขอบคุณนานขนาดนี้เนาะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเดินทางมาถึงจุดๆนี้ได้แล้ว ก็ ขอบคุณมากครับ กับเดือนตุลาคมนี้ ที่ทำให้ผมมียอดเงินมากถึง โดยรวมนะ 40 เหรียญครับ 40 เหรียญนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับกับ 40 เหรียญต่อเดือนในช่วงปิดเทอมนี้ นะครับปิดเทอมเดียวนะครับ1เดือนนะครับทำได้ 40 เหรียญนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับกับ 40 เหรียญนี้นะครับแต่ด้วยการที่ว่าผมออกจาก full screen และมาเข้า Freedom นะครับทำให้ยอดเงินรีใหม่ทั้งหมดนะครับ ยอดเงิน channel หลักของเราเดิมแล้วมีทั้งหมด 7,000 กว่าบาทถ้วนนะครับ 7,000 บาทถ้วน โดยรวมนะ 7,200 กว่าบาทตอนนั้นก็ไม่ได้ cap นะครับก็แบบจะกดออก full screen แล้วเราก็แบบดูยอดเงินไว้นะ 7,000 กว่าบาทเราทำมาถึงจุดๆนี้ได้ นะครับในเวลาแค่ไม่ถึงปี 7,000 กว่าบาท นะครับ ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วแหละ ว่าจะทำให้ได้ถึง 30,000 sub และ 100 เหรียญต่อเดือนให้ได้ก่อน TGS 2016 นะครับ ก็เป้าหมายเยอะเนาะ คิดว่าคงทำไม่ได้หรอก คงทำไม่ได้หรอกครับ คนอย่างผมเนี่ยทำไม่ได้หรอก ทำมา3 ปีแล้ว ผมก็ไม่ท้อนะ ผมจะทำต่อไปครับ ทำไปด้วยแรงกายที่มีน้อยนิดนะครับเพราะว่าด้วยหลายอย่างเลย ทุกอย่างนี่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะครับ ไม่รู้แล้วแหละ นะครับก็จะทำ Minecraft ต่อไปเรื่อยๆนะครับยกเว้นว่าจะมีคนส่งเกมอื่นมาให้เล่น นะผมจะ ตั้งใจทำโปรเจกต์นั้นให้จบ เท่าที่จะทำได้ด้วยความสามารถนะครับ แม้ว่าภาษาอังกฤษผมจะอ่าน ออกเสียงไม่ถูกแต่ผมแปลเข้าใจ นะครับ พูดกับคนต่างชาติรู้เรื่อง นั่นถือว่าเป็นความสามารถที่ดีแล้วไม่ใช่แค่ว่านั่งอ่านหนังสือภาษาอังกฤษไปแล้วแปลไม่ได้ ถ้าอ่านออกเสียงได้แล้วแปลไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เรื่องนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ได้เรื่อง แต่ผมมีด้านด้อยด้านเดียวในภาษาครับก็คืออ่านออกเสียงผิด ครับแต่ถ้าแปลสามารถแปลได้ครับ ฟังคลิปต่างประเทศฟังอะไรเนี่ยฟังคนต่างชาติพูดกันก็รู้เรื่องนะครับ บางทีอาจจะสื่อสารกับคนต่างชาติผิดบ้างอะไรบ้างก็ยังดีที่สามารถสื่อสารได้เขาเข้าใจ นะครับ จ <laughs> ริงๆก็คุยกับครูต่างชาติคุยกับใครต่างๆนานาที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้รับคำชมมาว่าโอเคนะครับในสายชั้นระดับ นะครับ ก็เพราะว่าเกมนี่แหละที่ทำให้ผมมาถึงจุดๆนี้ได้นะกับการพูดภาษาอังกฤษไม่เคยอ่านออกเสียงเพราะว่าผมต้องมานั่งแปล เป็นภาษาไทยถูกป่ะผมเลยไม่เน้นด้านการออกเสียงอย่างเช่น What are you doing อันนี้ยังเป็นคำภาษามาตรฐานถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นแบบพวกแบบ อย่างเช่นในซับไตเติลของเกมตัวนี้มันขึ้นมาเต็มแบบแนวรายละเอียดเยอะเลยผมก็ต้องใช้แปลภาษาไทยมากกว่าที่เราต้องมานั่งอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมครับผมเลยเน้นด้านการแปลเป็นภาษาไทยให้ได้มากกว่าภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงยังดีกว่า นะครับไม่ใช่อ่านออกเสียงอย่างเดียวแล้วกูต้องไปนั่งอ่านดิกชันนารีอีกว่าคำศัพท์ตัวนี้มันแปลว่าอะไรอันนั้นเดี๋ยวผมจะไปพัฒนาทีหลังให้ได้นะครับ ตอนนี้ลมข้างนอกก็พัดอย่างรุนแรงนะครับต้นกล้วยต้นไรแม่งโซซ่าโซซ่านะครับถ้ามีแต่เสียงลมไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เสียงต้นไม้มันพัดกันเนี่ย โคตรจะดังนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับที่คุณเห็นอยู่นะครับ หยิบออกมาหน่อย ไฟสปอตไลท์นะครับตั้งอยู่นะครับ เพื่อให้หน้ากูขาวขึ้น เพื่อให้หน้าผมขาวขึ้นไม่รู้ว่ามันช่วยได้ขนาดไหน ไม่รู้ว่ามันช่วยได้ขนาดไหนนะครับแต่ก็ตั้งไว้ให้มันดูสว่างขึ้นหน่อยว่าตัวนี้มันมืดแล้วถ้าผมปิดอ่ะ ดำไหมล่ะ นะครับโคตรมืดเลยนะครับเปิดไฟสปอตไลท์อัดหน้านะครับตามคำสั่งของพี่อะไรต่างๆนานานะครับทำให้ green screen นะครับ มีเงานะครับแต่หน้าผมก็ยังขาวขึ้น แล้วก็สิวแม่งก็ยังเห็นเหมือนเดิมนะครับ ทำคลิปมาแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะครับทำออกมานานขนาดนี้ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรก็ยังไม่รู้ นะครับ แสงมันส่องผิดด้านว่ะ โอเค นะครับก็ต้องจับให้เหมือนเดิมนะครับ คลิปออกมานานมากเลยเนาะใครดูจบมั่งเนี่ย ช่วยเม้นเลยเนาะ ใครกดติดตามตั้งแต่ช่วง แรกๆของผมอะ100 Subscriber แรกเนี่ยมีความสุขนะครับ ก่อนงาน Caster Day เนี่ย Caster Day ครั้งแรกที่ผมเปิดประเดิมกับชีวิต นะที่ไปถ่ายทำรายการนะครับ ทำให้ผมมาถึง 1,000 Subscriber ได้ และโปรเจกต์ USC ทำให้ผมสามารถมาถึง จุดที่เรียกว่า 5,000 Subscriber ได้ และอีก 3,000 Subscriber ก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมในรายการของผม และ ช่วยในตัวผมนะครับ พูดออกไปทีนี้เหมือนน้ำตาจะเริ่มไหล ก็ใช่ ขอบคุณพวกเขาจริงๆนะครับที่ผมทำให้ผม Subscriber เพิ่มขึ้นได้ นะครับ พยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะให้ตัวเอง มี Subscriber ที่สูงขึ้น มีคนรู้จักขึ้น แต่ก็ตามนั้น นะครับด้วยแรงกำลังตัวเองเนี่ยการตัดต่อที่โคตรจะบรรลัยกาก นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ support ผมมาโดยตลอด นะครับไม่แต่จะดูคลิป อันนี้คลิปอันนู้นกดเข้ามาผ่านๆ10 วิแรกผมก็ได้เงินแล้วขอบคุณจริงๆนะครับ เห็นที่ผมเห็นยัดโฆษณาเยอะเนี่ยเพราะว่า channel ผมยังเล็ก ถ้าผมทำยอดถึง100เหรียญต่อเดือนได้แล้วลงคลิปวิดีโอได้วันต่อวัน ก็จุดๆนั้นแหละที่ผมจะเริ่มยัดโฆษณาได้ให้น้อยลง นะครับ จริงๆแต่ผมก็ต้องเอาโฆษณาเยอะๆไว้เหมือนเดิมนะเพราะผมเป็นผู้เปิดประเดิมรายแรก อาจจะเป็นรายแรกในประเทศไทยในสาย Gamer นะครับที่ยัดโฆษณาเยอะมาก ที่สุดนะครับ ท่านอื่นก็สามารถทำตามได้นะครับการยัดโฆษณาเพิ่มนะว่าตอนนี้ตัว ไซต์ของ Add-on ตัวใหม่ของ YouTube ก็ ไม่ใช่ดิ plugin ใหม่ของตัว YouTube นะก็คือทำให้ยูทูบเบอร์สามารถยัดโฆษณาเพิ่มเองได้โดยไม่ต้องไปนั่งจับเวลาโดยการใช้แค่เลือกแท็กคั่นเวลาครับ ตอนนี้ก็อาจจะใช้ แทรกตัวเดิมนะครับก็อย่างเช่นของทางพี่กิปุริ อะไรต่างๆแล้วนะพี่ขวัญพี่อะไรแบบนี้ก็อาจจะทำตามกันมาแต่ ผมเป็นคนเริ่มแรกจริงๆตอนที่ผมได้ดูมาแล้วจากช่วงแรกๆที่ผมเคยทำมากับการเพิ่มโฆษณาในช่องตัวเอง นะครับ ก็สามารถทำให้ผมได้เงินมามากในช่วงงาน Caster Day นะครับทำให้ผมได้เงินมากในคลิปคลิปเดียวมากถึง 1,000 กว่าบาท นับในคลิปวิดีโอเดียวเลย นะครับ ก็ถือว่าถ้าคลิปนั้นมีคนดูเยอะมากก็คิดว่าสภาพประมาณว่า1วิวต่อ1โฆษณา สามารถทำได้ถึง 0.001 ครับ1วิวเท่ากับ 0.0001 S นะครับถ้าผม ทำ โฆษณามากถึง10โฆษณาผมจะได้ 0.01 เหรียญ นั่นแหละครับผมถึงต้องยัดโฆษณาเยอะมาก เท่าที่ผมจะทำได้นะครับก็ตามนั้นนะครับก็ขอโทษด้วยเนาะสำหรับคนที่เบื่อโฆษณากับช anel ผมมากดูไปแม่งโฆษณาโคตรเยอะๆบรรลัย นะครับก็ทำให้ผมได้เงินมาใช้ได้วันต่อวันในการออกเที่ยวออกเล่นออกงานเกม ต่างๆนานาขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าผมไม่มีเงินส่วนนี้ผมคงไม่สามารถไปงานเกมหรือออกเที่ยวออกอะไรได้ ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะช่วงปิดเทอมนี้ผมไม่ได้เงินแบบพวกคนอื่นนะครับ ผมต้องเก็บเงิน นะครับช่วงปิดเทอมนี้ก็ทำได้ 1,000 กว่าบาทก็โอเค นะโอเคแล้วนะครับถือว่ามีความสุขแล้วนะครับกับช่วงปิดเทอมนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอแค่ใช้เงิน นะครับ ก็ตอนนั้นแหละขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีกทีนะครับ 8,000 Subscriber นะครับเจอกันอีกทีนะครับ 10,000 Subscriber นะครับก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับช่วยแชร์ channel ของผมนะครับไปให้ทุกท่านเพื่อนของคุณนะครับได้ติดตามชมนะครับสำหรับคนที่ชอบ Minecraft เนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับกับ 8,000 Subscriber ขอบคุณหลายรอบจริงๆขอบคุณมากนะครับทำให้ผมได้เห็นเลข 8,000 ในจำนวนของ Subscriber และ 850,000 วิว นะครับตลอดทั้ง 2 ปี จะ 3 ปีแล้วนะครับ 800,000 วิวผมว่า 1 ล้านวิวก่อน 3 ปีแน่นอน ไม่ดิก่อนสิ้นปีแน่นอนครับ 1 ล้านวิวเพราะว่าเดือนหนึ่งผมสามารถทำได้ 100,000 วิวเป็นอย่างน้อยเบสของผม ว่าเดือนนี้ก็ทำได้ 117,000 วิวก็โอเคก่อนสิ้นเดือน นะครับก่อนสิ้นเดือนนี่ก็คือรวมยอดวิวทั้งหมดของเดือนนี้ก็คือ 117,000 วิว นะครับลงคลิปนี้ไปก็นับเป็นเดือนใหม่ได้เลยนะครับ นับเป็นเดือนใหม่ได้เลยแต่นี้ก็คือตั้งแต่วันที่ ประมาณ 30 ไม่ก็ 31 นะครับเพราะมันจะนับ 28 วันต่อเดือนถูกป่ะล่ะใน 28 วันที่ผ่านมานะครับลบ2วันนะครับ ก็ทำไปได้ 11,722 10,000 ไม่ได้ 111,700 7,000 ผมเมาแล้วผมเริ่มเมาแล้ว 11,717,269 วิวครับเดี๋ยวแคปวิดีโอมาแปะ ครับเดี๋ยวแคปมาแปะให้ดูนะครับ กับยอดวิวในเดือนนี้ นะครับลบ2วัน นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับกับที่รับชมจนมาจบนะครับหรือคุณจะมากดกอแล้วมาดูช่วงท้ายนะครับเท่ากับว่าคุณไม่ได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากผม นะครับ MagnumTH นะครับขออำลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณจริงๆนะครับกับ8,000 Subscriber ครับโอเคครับไว้ต่อกันใหม่ part หน้ากับเดือนพฤศจิกายน 2518 ครับ บ๊ายบายครับ บุยบุย กด Subscriber ที่มือผมได้เลยครับ กดเลยกดที่มือผมเลยครับ Subscriber ครับกดไปเลยครับ กดมาเลยครับ กดมาเลย กดมาเลย Subscriber นะครับแปะอยู่ที่มือผมเนี่ยกดมาเลยครับ ดูหน้าเหี้ยผมไว้นะครับจำไว้นะครับสิวแม่งเด่นกว่าหน้านะครับ ทีนี้แหละ ลืมบอกไป ดีใจกับพวกเปิดเทอมด้วยนะครับสัปดาห์หน้าผมเปิดเทอมครับ สัปดาห์หน้าผมเปิดเทอมครับบ๊ายบายครับ Subscriber ด้วยนะบ๊ายบายครับ โยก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 บ๊ายบายครับ
Yeah, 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 yeah. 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 Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.